แม่ลูกเขาเล่นกันเพื่อน แม่ลูกเขาเล่นกัน ป่ะป๊าจะกลับแล้วเพื่อนเดี๋ยวให้แม่ลูกเขาลากันแป๊บ ตอนนี้กำลังเล่นกันอยู่ ต้อยติ่งอยู่นี่ไม่เหงาหรอกเพื่อนๆเพราะว่ามีทั้งคนดูแลมีทั้งเพื่อนหมาด้วยกันอีกสองตัวแล้วก็เป็น ชีวิตเขานะที่นี่ ลูกก็จะมาหา เดือนละครั้งสองครั้ง ป๊าจะพยายามทำอย่างนั้นแล้วรอบหน้าก็คือ จะต้องมาทำหมัน ป่ะป๊าแพลนมาแล้วแต่รอบนี้ป่ะป๊าก็กลับค่ำเหมือนเดิม นี่ก็หกโมงแล้วมั้ง ถึงไร่ก็น่าจะทุ่มสองทุ่มประมาณนั้น ก็ มันไม่เสร็จธุระก็ต้องกลับค่ำโอเค เด็กๆกำลังเล่นกัน ป๊าจะปล่อยให้เด็กๆเล่นกันแป๊บนึง ชึบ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  อ่ะชึบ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 อ่ะลาแม่ลูกลาแม่ติ่งโอ้โหมีความสุขมากลาแม่ติ่งลาแม่ติ่งหน่อย อันนี้ก่อน ไม่ยอมเลยเพื่อน กำลังติดลม มันติดลมบนไปก็เล่นไปก่อนเพื่อน ไปได้กลับแล้ว ตามเวลา ชึบโอ้โห โอ้โห มันก็ต้องมีบ้างเพื่อนก็ต้องมีคิดถึงกันบ้างแต่ว่า ทุกอย่างมันก็ต้องดำเนินไปตามครรลองของมัน ป่ะป๊าก็ดูแลอยู่ทุกวัน ทั้งดูผ่านกล้องแล้วก็ จะมาบ่อยๆโอเค ไปป้าไปแล้วนะ ไปดิป้าไปแล้วนะ ป้าไปแล้วนะ ป้าไปแล้วไป มาชุบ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 ชุบมาชุบชุบมาชุบอ๋อ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจะตลกอะไรนักหนาจะตกอะไรนักหนาวะจะตกอะไรนักหนาวะ นี่เป็นตัวเดียวที่เขาได้เจอเพื่อน หลังจากลูกห้าตัวครับลูกห้าตัวที่จากไปยังไม่มีใครได้กลับมา มีสโนว์ได้กลับมาหาเขาเพราะว่าจำลูกได้ สัญชาตญาณของแม่ ก็จะ friendly กับลูกไม่ดุแล้วก็ไม่ขู่ เล่นไปก่อนเดี๋ยวไปเก็บของลูก เดี๋ยวมันจะดึกนะเพื่อน ไปจะติดทาง